แม้ทางการฮ่องกงจะห้ามจัดพิธีรำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมินครบรอบ สามสิบสอง ปี และปิดวิกตอเรียพาร์คสถานที่จัดงาน แต่ค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา ชาวฮ่องกงหลายคนรวมตัวจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิต และเกิดเหตุเผชิญหน้ากับตำรวจ มีรายงานผู้ถูกจับกุมอย่างน้อยหนึ่งคน นักเคลื่อนไหวระบุว่ารู้ดีว่าการออกมาแสดงสัญลักษณ์ต้องแลกกับการถูกจับกุม
Today is, I think that it's about six times I come to remember the June fourth. Yeah, to uh, yeah, but I, I, I need to come here. Yeah, uh, perhaps I will be arrested again, but I must come here to remember Liu Xiaobo.
อเล็กซานดรา หว่อง นักเคลื่อนไหวฮ่องกง ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ ในข้อหายุยงปลุกปั่นให้คนมาร่วมชุมนุมที่ไม่ได้รับอนุญาต ข้อหาเดียวกับโจหังตง รองประธานกลุ่มพันธมิตรฮ่องกง เพื่อสนับสนุนขบวนการประชาธิปไตยผู้รักชาติของจีน ที่ถูกจับกุมไปเมื่อช่วงเช้าวันที่ สี่ มิถุนายน
How our court have been failing
ราวสองสัปดาห์ก่อนถูก จับกุม
to safeguard our right
โจหังตงให้สัมภาษณ์กับสื่อ
to safeguard our right to peaceful assembly, safeguard our right to,
ระบุว่าอิสรภาพ ในการพูดเรื่องเทียนอันเห มิน
to freedom of expression.
ชี้ชะตาอิสรภาพของฮ่องกง
The court keep on stressing that.
If one day we cannot talk about Tiananmen, that will signify that Hong Kong is all like completely assimilated into the China, Chinese society. So it is one of the very significant uh, event and symbol that as Hong Kong people we must defend. It's not just for the Tiananmen victim, but for ourselves as well.
บทพิสูจน์เสรีภาพในการรณรงค์รำลึกเหตุการณ์ปราบปรามประชาชนในเทียนอันเหมินของฮ่องกง จบลงที่การจับกุมนักเคลื่อนไหว ตำรวจให้เหตุผลการจับกุมว่ากลุ่มเคลื่อนไหวละเมิดกฎหมายควบคุมความสงบเรียบร้อย
Because they were found to have used the social media accounts to advertise or publicize a public meeting that had been prohibited, prohibited by the police.
We deeply regret that the police
ขณะที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วย
uh, actually till now
มองว่าตำรวจไม่มี
didn't provide any fair evidence
หลักฐานที่ชัดเจน ว่าการกระทำของนักเคลื่อนไหวละเมิดกฎหมาย เรียกร้องให้เคารพสิทธิของชาวฮ่องกงภายใต้
to fully respect the rights and freedom
กฎหมายพื้นฐาน
and
หลังเหตุปราบปรามนักศึกษาและประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อ สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฮ่องกงจัดพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จนกระทั่งปีที่แล้ว เมื่อฮ่องกงอยู่ระหว่างการประท้วงต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน เป็นปีแรกที่รัฐบาลฮ่องกงประกาศห้ามจัดพิธีรำลึก โดยระบุว่าละเมิดมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เหตุนองเลือดเทียนอันเหมินเป็นประเด็นต้องห้ามในจีนแผ่นดินใหญ่ อดีตนักเคลื่อนไหวส่วนใหญ่ต้องลี้ภัย ถูกจับ หรือต้องโทษประหารชีวิต ทุกปีเมื่อใกล้ถึงวันครบรอบเหตุการณ์เทียนอันเหมิน อดีตนักเคลื่อนไหวจะถูกบังคับให้เดินทางไปพักผ่อนนอกเมือง ตำรวจตรวจค้นประชาชนแถวจัตุรัสเทียนอันเหมิน ก่อนหน้านี้การจัดพิธีรำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมินทำได้อย่างถูกกฎหมายในมาเก๊าและฮ่องกง ล่าสุดรัฐบาลฮ่องกงห้ามจัดพิธีรำลึก อ้างละเมิดกฎหมายความมั่นคง ขณะที่มาเก๊าระบุว่าละเมิดกฎหมายอาญาท้องถิ่น ทางการฮ่องกงยังสั่งปิดพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์สังหารหมู่ผู้ชุมนุมที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน อ้างไม่มีใบอนุญาตและอาจจะละเมิดข้อกำหนด ขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีความพยายามลบล้างประวัติศาสตร์เหตุการณ์เทียนอันเหมินในทุกพื้นที่ของจีน ชลันธรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน